ยังมีเหตุการณ์ที่สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งท้าทายพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่พระองค์นี้ นั่นก็คือมีเสียงเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาสู่ระบอบประชาธิปไตย ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า พระมหากษัตริย์พระองค์นี้นั้นสำเร็จการศึกษามาจากประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นประเทศต้นแบบของระบอบการปกครองนี้ หลายคนจึงคาดหวังว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นในรัชสมัยของพระองค์
ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกลุ่มเจ้านายและข้าราชการ ทำหนังสือกราบบังคมทูลความเห็นจัดการเปลี่ยนแปลงการปกครองราชการแผ่นดิน เมื่อรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสาม หรือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด หลังจากนั้น ความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ยังคงมีอยู่ แต่เป็นการจำกัดอยู่ในหมู่เจ้านายข้าราชการและนักเรียนที่เคยศึกษาในต่างประเทศ ข่าวข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศต่างๆก็เริ่มแพร่กระจายเข้ามาในสังคมชาวสยามมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งการประกาศใช้รัฐธรรมนูญในประเทศญี่ปุ่น การปฏิวัติเพื่อสถาปนาระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญในประเทศอิหร่านและตุรกี และการปฏิวัติในโปรตุเกส เรื่องราวทั้งหมด ล้วนอยู่ในความสนใจของปัญญาชนสยามรวมถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์ได้เพียงหนึ่งปี ได้เกิดเหตุการณ์ปฏิวัติล้มล้างราชวงศ์แมนจู เพื่อสถาปนาการปกครองแบบสาธารณรัฐในประเทศจีน และทำให้ปัญญาชนสยามมีความหวังมากขึ้นที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองไปสู่ระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ รวมถึงความเปลี่ยนแปลงในรัสเซีย ซึ่งพรรคบอลเชวิกก่อการปฏิวัติล้มล้างสถาบันกษัตริย์ก็เกิดขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบ หรือหลังจากที่พระองค์ทรงครองราชย์ได้เพียงสองปี การเรียกร้องเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง จึงเป็นอีกแรงกดดันหนึ่ง ที่ทำให้พระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ ต้องทรงตัดสินพระทัยอย่างรอบคอบ
นอกเหนือจากแรงกดดันจากภายนอก ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในการพัฒนาด้านต่างๆที่สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงวางไว้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักอยู่เสมอถึงความยากลำบากในการดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของสมเด็จพระบรมชนกนาถ แนวทางการพัฒนาประเทศในรัชสมัยนี้ไม่ได้หมายถึงความก้าวหน้าทางด้านวัตถุเท่านั้นหากแต่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวยังมีพระราชประสงค์ที่จะนำพาประเทศให้เจริญทัดเทียมอารยประเทศอย่างแท้จริง ดังพระราชดำรัสว่า เราหวังที่จะมีชีวิตอยู่นานพอที่จะได้เห็นประเทศไทยได้เข้าร่วมในหมู่ชาติต่างๆโดยได้รับเกียรติยศและความเสมอภาคจริงๆตามความหมายนั้นทุกประการ บุคคลสำคัญที่มีส่วนผลักดันให้พระบรมราโชบายต่างๆมีผลในทางปฏิบัติมากขึ้นคือเหล่าเสนาบดีกระทรวงต่างๆ ในช่วงต้นรัชสมัยเสนาบดีที่ดูแลกระทรวงหลักยังคงเป็นเสนาบดีชุดเดียวกับสมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งล้วนเป็นเชื้อพระวงศ์ หากแต่แนวทางการบริหารกลับแตกต่างกันด้วยในสมัยรัชกาลที่ห้าพระองค์ทรงควบคุมการปฏิบัติราชการทุกด้านด้วยพระองค์เองในขณะที่วิธีบริหารราชการแบบรัชกาลที่หก พระองค์ทรงมอบหมายงานไว้ในมือเสนาบดีมากขึ้นและทรงกำกับอยู่ห่างๆ ต่อมาเสนาบดีบางพระองค์ได้กราบบังคมทูลลาออกจากราชการพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งข้าราชการใหม่ขึ้นมาแทนซึ่งส่วนใหญ่เป็นสามัญชนที่ได้รับการศึกษาตามหลักสูตรแผนใหม่และส่วนหนึ่งเป็นผู้ที่ได้รับพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวงออกไปศึกษาจนสำเร็จการศึกษาจากต่างประเทศ การบริหารบ้านเมืองในสมัยรัชกาลที่หกจึงมีสภาพเหมือนอยู่ระหว่างสองกลุ่มคือกลุ่มใหม่และกลุ่มเก่าซึ่งบางครั้งก็ทำให้พระองค์ทรงบริหารบ้านเมืองด้วยความยากลำบาก ในช่วงต้นรัชสมัยนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ปัญหาหลายอย่างที่เคยรุนแรงในสมัยรัชกาลที่ห้าเริ่มคลี่คลายลง หากแต่ปัญหาใหม่ๆหลายอย่างก็เริ่มปรากฏขึ้น และหลายคนต้องเฝ้าจับตาว่าพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่จะทรงดำเนินการอย่างไรจึงจะนำพาชาติฝ่าวิกฤตต่างๆนั้นไปได้
ในการบริหารบ้านเมืองในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น ถึงแม้ว่าจะมีความไม่เข้าใจกันระหว่างคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่อยู่บ้างก็ตาม แต่ทุกฝ่ายก็ล้วนแล้วแต่หวังดีต่อประเทศชาติต้องการให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าด้วยกันทั้งนั้น นับจากนี้ไปเราจะมาเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งต่างๆในรัชสมัยของพระองค์ในทุกๆแง่มุมกันนะครับ ติดตามชมกันได้ในตอนหน้านะครับ
นับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง สยามนับปีศักราชแบบรัตนโกสินทร์ศกหรือรศ.ซึ่งเริ่มนับจากปีแรกที่ก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นปีรัตนโกสินทร์ศกที่หนึ่ง จนกระทั่งถึงปีรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงเล็งเห็นว่าหากใช้ปีศักราชแบบเดิมจะไม่สะดวกเมื่อต้องการอ้างอิงเรื่องราวประวัติศาสตร์ก่อนหน้ากรุงรัตนโกสินทร์ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนการนับปีเป็นแบบพุทธศักราชแทนจากการอ้างอิงจากคริสตศักราชแบบตะวันตกเนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทยนับถือศาสนาพุทธจึงใช้พุทธศักราช โดยนับปีหลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วเป็นปีที่หนึ่งและกล่าวได้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ใช้การนับปีแบบพุทธศักราช ถือเป็นพระราชดำริที่เปลี่ยนแปลงประเทศให้ทันสมัยตามอาณาอารยประเทศโดยใช้ขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมประเพณีของสังคมเป็นพื้นฐาน นอกจากนั้นยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนแปลงการนับเวลาจากการนับแบบทุ่มโมงยามมาใช้หน่วยเป็นนาฬิการวมถึงการแบ่งเวลาเป็นก่อนเที่ยงและหลังเที่ยงตามหลักสากลเพื่อความสะดวกในการติดต่อกับต่างประเทศโดยเฉพาะการติดต่อค้าขายระหว่างกัน